สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมา ไขข้อข้องใจนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ ข้องใจว่า น้ำเปล่าเนี่ยมันทำให้ผอมได้จริงหรือ ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผม แล้วก็มันเป็น สิ่งที่ผมทำแล้วมีความรู้สึกว่าผม อยากจะมาบอกให้กับเพื่อนๆได้รู้กันว่ามันมีผลจริงนะครับ บอกไว้เลยว่ามันจะเป็นเรื่องส่วนตัวล้วนๆไม่นะครับ ไม่ใช่แบบ คือผมก็มีการไปหาศึกษาหาข้อมูลมาแหละ แล้วก็ลองเอามาปฏิบัติกับตัวเองนะครับ แล้วมันก็ได้ผลจริงก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่า ไอ้การกินน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยทำไมมันถึงได้ลดน้ำหนักได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ได้ผลลัพธ์จากการดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนี่แหละ น้ำสะอาดไปเลย ไม่มีอะไรมากมาย นอกจากนี้เลยนะครับ นอกจากควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้ว น้ำเปล่านี่แหละช่วยผมได้ดีมากเลยนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมทำนะครับ แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ส่วนใครที่ได้ลองเอาไปทำตามแล้ว ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงก็อย่าลืมเอามาบอกแบ่งปันกันด้วยนะครับ ว่าได้ผลลัพธ์เป็นยังไงนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ น้ำเปล่าเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวเลยที่ไม่มีพลังงาน คือกินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้อะไรเลย นอกจากน้ำเปล่าๆนะครับ ให้ สิ่งที่น้ำเปล่าจะไปทำกับร่างกายเลยก็คือทำให้ร่างกายมีการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้นขับถ่ายของเสียทำให้ของเสียที่สะสมอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยมัน ลดลงหรือทำความสะอาดร่างกายของเรานั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ มันจะมาช่วยเรื่องการลดน้ำหนักได้อย่างไร จริงๆแล้วนะเขาต้องบอกไว้ก่อนว่าด้วยการที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า น้ำเปล่าเนี่ยครับเป็นสิ่งเดียวที่ไม่มีพลังงาน อย่าลืมนะครับว่าร่างกายของเราเนี่ย มันมีการใช้พลังงานในแต่ละวัน ซึ่งถ้าเราได้เรียนรู้กันมาได้บ้างแล้วเนี่ยครับ เราก็จะรู้ว่าอาหารที่เรากินเข้าไปทั้งหมดนั้นมันมีพลังงานทั้งหมดเลย มีแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวที่ไม่มีพลังงาน ซึ่งสาเหตุที่ทำให้คนเราอ้วนขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนี่ย มันก็เกิดจากการที่เรากินอาหารที่มีพลังงานสูงจนเกินไป สูงเกินชนิดที่ว่า มันร่างกายมันไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้แล้วมันต้องสะสมไว้เป็นไขมันสำรองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยที่มันทำให้เราอ้วนอ่ะเพราะเรากินมันเยอะเกินไป พลังงานมันล้น มันเปี่ยมล้นมาก มันก็เลยทำให้สะสมเป็นไขมันตามอวัยวะต่างๆของร่างกายอยู่ตามแขนตามขาตามพุงที่ใหญ่โตมโหฬารนั่นเองนะครับทำให้บางคนอาจจะใส่เสื้อผ้าไม่ได้เลยนะครับ เสื้อผ้าเก่าๆอาจจะแน่นขึ้น นะครับนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เราอ้วนเพราะฉะนั้นถ้าเรากินน้ำเปล่านะครับเข้าไปทดแทนอะไรทดแทนพวกขนมทดแทนพวกน้ำหวานนะครับ เราก็จะไม่ได้รับแคลอรี่หรือพลังงานที่มันมากับขนมหรืออาหารในแต่ละอย่างที่เรากิน แน่นอนครับว่าเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องกินแบบน้ำตั้งแต่เช้ายันเย็นโดยที่ไม่กินอะไรเพื่อจะได้ผอมนะเพียงแต่ว่ามันเอาไปทดแทนอาหารระหว่างมื้อของคุณได้อย่างเช่น ที่เราอ้วนน่ะ บางคนส่วนใหญ่เพราะว่าชอบกินขนมจุบจิบชอบกินแบบ ขนม เยอะแยะมากมายชอบกินน้ำชาชาไข่มุกชอบกินน้ำหวานอะไรพวกนี้ ซึ่งแน่นอนครับมันทำให้เรามีพลังงาน ได้รับเพิ่มเข้าไปให้กับร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าเราทดแทนมันซะ ทดแทนจากน้ำหวานน้ำเชื่อมต่างๆที่มีความหวานน้ำชาไข่มุกอะไรพวกนี้เป็นน้ำเปล่าแทนคุณก็จะไม่ได้รับพลังงานใน ช่วงอาหารมื้อนั้นๆอย่างเช่นช่วงบ่ายเนี้ยคุณกินข้าวไปแล้ว2มื้อนะครับคุณได้รับพลังงานไปแล้วแล้วคุณมากินชาไข่มุกอีก1แก้วอย่างเงี้ยได้พลังงานเข้าไปอีก350แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมากินน้ำเปล่าคุณจะไม่ได้รับพลังงาน350นั้นคุณจะได้แค่น้ำเปล่าๆเข้าไปนะครับเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยอย่างน้อยลดความอยากส่วนตัวผมเองเนี่ยผมอยาก ในช่วงที่ผมอยากจะลดไขมันหรือลดน้ำหนักเนี่ยผมอยากกินอะไรเนี่ยผมก็จะดื่มน้ำเปล่าเพื่อให้มีความรู้สึกว่าไอ้ความอยากนั้นมันลดลงเหมือนแบบปากเราคันมุบมิบมุบมิบอะ มันก็เลยแบบพอได้ดื่มน้ำเปล่ามันเหมือนมีอะไรกระแทกปากแล้วเราก็เลยไม่รู้สึกอยากไปช่วงนึงพอรู้สึกอยากอีกก็ดื่มน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปอีก เนี่ยครับมันเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายมากๆถ้าไม่อิงตามหลักวิทยาศาสตร์นะ ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันก็จะมีการอธิบายเรื่องที่ว่าการดื่มน้ำเปล่ามันทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นทำให้ระบบต่างๆภายในร่างกายเราดีขึ้นทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นพอระบบเผาผลาญเราดีขึ้นมันก็เลยลดไขมันในร่างกายของเราได้น้ำหนักของเราก็เลยลดลงไปด้วย อันนี้แหละมันก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะแต่ถ้าเอาตามความเข้าใจง่ายๆก็เป็นอย่างที่ผมว่านะครับคือ กินน้ำเปล่าแทนอาหารอย่างอื่นมันก็เราไม่ได้รับพลังงานที่เป็นส่วนเกินเพิ่มเข้าไปเราได้ทำความสะอาดร่างกายด้วยสุขภาพดีด้วยนะครับได้รูปร่างที่ดีด้วยกลับคืนมานะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ลองอยากจะให้เพื่อนเพื่อนนะครับลองเอาไปทำดูนะครับผมว่า ทดลองดื่มน้ำเปล่าแทนพวกน้ำหวานแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับบางคนนี่ที่เพิ่งเริ่มใหม่ๆอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสะดวกใจนะครับเพราะว่าน้ำเปล่ามันไม่มีรสชาติเราชอบกินอะไรที่มันมีรสชาติหวานๆอร่อยๆใช่ไหม มันอาจจะมีความรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชินนะครับแต่ถ้าอยากจะลดไขมันจริงๆเนี่ยก็บางทีเราก็ต้องคอยปรับพฤติกรรมเราฝืนตัวเองนิดนึงในช่วงแรกๆนะครับเดี๋ยวหลังๆไปก็เริ่มชินเองแหละ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับคนที่ฟังมาถึงจุดนี้นะครับ ขอให้ทุกๆคนนะครับ ประสบความสำเร็จกับการลดน้ำหนักหรือลดไขมันให้กับร่างกายของเรานะครับ ใช้แบบถูกวิธีนะครับ อย่าไปอดอาหาร เพราะว่ายิ่งอดมันก็จะยิ่งอ้วนนะครับผม ถ้าคุณชอบวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง CA Story ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ